ซาร่าคุณครูวัย ห้าสิบเจ็ด ปีที่เกษียณแล้ว ใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบในบ้าน หลังเล็กๆชานเมืองนิวยอร์กสามปีผ่านไปนับตั้งแต่ไมเคิลสามีของเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์อันน่าเศร้าซาร่ายังคงจมอยู่กับความทรงจำอันงดงามและความรักที่เธอมีต่อเขาบ้านของเธอยังคงเต็มไปด้วยรูปถ่ายและของที่ระลึกจากชีวิตคู่ของพวกเขาราวกับว่าเวลายังคงหยุดนิ่งเดวิดเพื่อนสนิทจากมหาวิทยาลัยของไมเคิล อาศัยอยู่ในเมืองเดียวกับพ่อแม่ของไมเคิลและเป็นคนเดียวที่ยังคงติดต่อและคอยห่วงใยซาร่าอยู่เสมอเขาโทรหาส่งข้อความและส่งโปสการ์ดจากสถานที่ต่างๆที่เขาไปทำงานเป็นครั้งคราวแม้จะไม่บ่อยเท่าเมื่อก่อนแต่การกระทำเหล่านี้ก็ทำให้ซาร่ารู้สึกอบอุ่นและไม่ถูกลืมเลือน ทุกๆวันครบรอบการจากไปขององค์ไมเคิลเดวิดจะมาเยี่ยมซาร่าที่บ้านพร้อมกับดอกไม้ ที่ไมเคิลชอบเขาใช้เวลากับเธอพูดคุยเกี่ยวกับความทรงจำดีๆที่พวกเขามีร่วมกันกับไมเคิลเดวิดเป็นคนเดียวที่ทำให้ซาร่ายิ้มได้เมื่อนึกถึงสามีของเธอแต่ปีนี้แตกต่างออกไปเดวิดย้ายกลับมาอยู่นิวยอร์กหลังจากที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างเมืองมาหลายปีเขามาเยี่ยมซาร่าบ่อยขึ้นไม่ใช่แค่ในวันครบรอบของไมเคิลเขาชวนเธอไปทานอาหารเย็นดูหนังหรือแม้แต่ไปชมการแข่งขันเบสบอลกีฬาโปรดของไมเคิลซาร่าค่อยๆเปิดใจรับเดวิดมากขึ้นเธอรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับเขา รอยยิ้มของเธอกลับมาสดใสอีกครั้งคุณดูสดใสขึ้นนะซาร่าเดวิดพูดขึ้นระหว่างทานอาหารเย็นด้วยกันในร้านอาหารอิตาลีเล็กแห่งหนึ่งขอบคุณค่ะเดวิดฉันก็รู้สึกดีขึ้นจริงๆซาร่าตอบพร้อมรอยยิ้มผมดีใจนะที่ได้เห็นคุณยิ้มได้อีกครั้งเดวิดพูดพร้อมกับจับมือซาร่าเบาๆฉันก็ดีใจค่ะที่มีคุณอยู่เคียงข้างซาร่าพูดความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วหัวใจ เดวิดพาซาร่าไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆที่ซาร่าและไมเคิลเคยใฝ่ฝันว่าจะไปด้วยกันแต่ยังไม่มีโอกาสความสัมพันธ์ของพวกเขาลึกซึ้งยิ่งขึ้นซาร่าเริ่มรู้สึกถึงความรู้สึกพิเศษที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อนตั้งแต่ไมเคิลจากไป แต่ความรู้สึกผิดชอบชั่วดียังคงกัดกินภายในใจเธอรักไมเคิลมาก และการรักใครสักคนอื่น นอกจากเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังทรยศต่อความทรงจำของเขา ฉันสับสนมากเลยค่ะซาร่าพูดกับตัวเองหน้ากระจกในห้องน้ำฉันไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรดีความรู้สึกของเธอที่มีต่อเดวิดชัดเจนขึ้นทุกวันแต่เธอก็ยังคงรักไมเคิลอยู่เธอจะรักคนสองคนในเวลาเดียวกันได้อย่างไร วันหนึ่งขณะที่ซาร่ากำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในสวนหลังบ้านโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น ชื่อของเดวิดปรากฏบนหน้าจอหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นเมื่อเธอรับสาย ซาร่าผมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณเดวิดพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังค่ะมีอะไรเหรอคะซาร่าถามรู้สึกกังวลเล็กน้อยผมรู้ว่ามันอาจจะเร็วเกินไป แต่ผมไม่อยากเก็บความรู้สึกนี้ไว้อีกแล้ว ผมผมรักคุณซาร่าเดวิดสารภาพซาร่าตกตะลึงเธอไม่เคยคาดคิดว่าเดวิดจะรู้สึกแบบเดียวกับเธอ ริมฝีปากของเธอสั่นเทาขณะที่เธอพยายามเรียบเรียงคำพูด เดวิดฉันคุณไม่ต้องพูดอะไรหรอกซาร่าผมรู้ว่าคุณยังรักไมเคิลอยู่และผมเคารพความรู้สึกของคุณผมแค่อยากให้คุณรู้ว่าผมรู้สึกอย่างไรเดวิดพูดต่อฉันก็รู้สึกดีกับคุณเหมือนกันค่ะเดวิดแต่ฉันสับสนฉันยังรักไมเคิลอยู่ฉันไม่รู้ว่ามันถูกต้องหรือเปล่าซาร่าพูดทั้งน้ำตา มันไม่มีอะไรผิดหรอกซาร่าการรักใครสักคนไม่ได้หมายความว่าคุณต้องลืมคนที่คุณเคยรัก ผมเข้าใจดี ผมเองก็รักไมเคิลเหมือนกันเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของผมผมแค่อยากจะดูแลคุณทำให้คุณมีความสุข เดวิดพูดอย่างอ่อนโยน ฉันกลัวค่ะฉันกลัวว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร โดยเฉพาะคุณเจมส์กับคุณแมรี่ ซาร่าพูดถึงพ่อแม่ของไมเคิล พวกเขาจะเข้าใจครับ พวกเขารักคุณเหมือนลูกสาว และพวกเขาก็รักผมเหมือนลูกชาย พวกเขาแค่อยากเห็นคุณมีความสุข เดวิดให้ความมั่นใจกับเธอ หลายวันผ่านไปซาร่ายังคงครุ่นคิดถึงคำสารภาพของเดวิด เธอรู้ว่าเธอรักเขาแต่เธอก็ยังคงลังเลวันหนึ่งเอมิลี่ลูกสาววัย ยี่สิบห้า ปีของเดวิดที่อาศัย และทำงานอยู่ในนิวยอร์กมาเยี่ยมเดวิด และได้พบกับซาร่าเอมิลี่เป็นหญิงสาวที่ฉลาดและน่ารักตอนแรกเธอรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยที่เห็นพ่อของเธอใกล้ชิดกับผู้หญิงคนอื่น ที่ไม่ใช่แม่ของเธอ สวัสดีค่ะคุณซาร่า เอมิลี่ทักทายอย่างสุภาพ สวัสดีจ้าเอมิลี่ยินดีที่ได้พบเธอนะ ซาร่าตอบพร้อมรอยยิ้ม หนูได้ยินเรื่องของคุณจากคุณพ่อบ่อยๆค่ะ เอมิลี่พูดตรงๆ พ่อของหนูเป็นคนดีมาก เขาเป็นห่วงหนูเสมอ ซาร่าตอบค่ะหนูรู้หนูแค่ไม่ชินกับการที่เห็นพ่ออยู่กับผู้หญิงคนอื่นนอกจากแม่ เอมิลี่พูดอย่างลังเล ป้าเข้าใจจ้ามันคงเป็นเรื่องยากสำหรับหนู ซาร่าพูดอย่างเห็นอกเห็นใจ แต่หนูก็เริ่มเข้าใจแล้วค่ะ หนูเห็นว่าคุณพ่อมีความสุขเวลาอยู่กับคุณและคุณก็ดูเป็นคนดีหนูแค่อยากให้คุณพ่อมีความสุข เอมิลี่พูดพร้อมรอยยิ้มเล็กๆ ขอบคุณนะเอมิลี่ ซาร่ารู้สึกตื้นตัน คำพูดของเอมิลี่ทำให้ซาร่ารู้สึกโล่งใจ ความคิดเห็นของเอมิลี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเธอ และการที่เอมิลี่ยอมรับเธอทำให้เธอมั่นใจมากขึ้น ซาร่าเริ่มพิจารณาถึงอนาคตของเธออย่างจริงจัง เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถอยู่กับความทรงจำของไมเคิลตลอดไปได้เธอต้องก้าวต่อไปและเดวิดก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเธอ ฉันตัดสินใจแล้วค่ะ ซาร่าพูดกับเดวิด ในเย็นวันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังเดินเล่นในสวนสาธารณะ คุณตัดสินใจเรื่องอะไรเหรอครับ เดวิดถามอย่างสงสัย เรื่องของเราค่ะฉันรักคุณเดวิดและฉันอยากจะลองใช้ชีวิตร่วมกับคุณ ซาร่าพูดด้วยรอยยิ้ม ซาร่า เดวิดพูดด้วยความดีใจเขาโอบกอดเธอแน่น ผมรักคุณผมสัญญาว่าจะทำให้คุณมีความสุข ฉันรู้ค่ะฉันเชื่อใจคุณ ซาร่าพูด หลังจากนั้นไม่นานเดวิดพาซาร่าไปพบกับเจมส์และแมรี่ที่ฟลอริดาซาร่ากังวลมากเธอไม่รู้ว่าพวกเขาจะคิดอย่างไรกับการที่เธอรักเพื่อนสนิทของลูกชายพวกเขาอาจจะโกรธหรือผิดหวังในตัวเธอ สวัสดีค่ะคุณเจมส์คุณแมรี่ ซาร่าทักทายอย่างสุภาพ สวัสดีจ้าซาร่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เจมส์พูดพร้อมรอยยิ้ม ลูกดูมีความสุขมากนะ แมรี่พูดพร้อมกับโอบกอดซาร่าค่ะฉันมีความสุขมากค่ะ ซาร่าตอบเดวิดเล่าเรื่องงอความสัมพันธ์ของเขากับซาร่าให้เจมส์และแมรี่ฟังพวกเขาฟังอย่างตั้งใจและไม่ได้แสดงท่าทีโกรธเคืองหรือผิดหวังแต่อย่างใด เรารู้ว่าลูกรักไมเคิลมากนะซาร่า เจมส์พูด และเราก็รู้ว่าลูกคงไม่มีวันลืมเขา แต่ลูกก็ต้องมีชีวิตต่อไปนะ แมรี่เสริม เราไม่อยากเห็นลูกต้องอยู่คนเดียวเราดีใจที่ลูกมีเดวิดอยู่เคียงข้างเดวิด เป็นคนดีเรารักเขาเหมือนลูกชายอีกคน ขอบคุณค่ะ ซาร่าพูดทั้งน้ำตาเธอรู้สึกขอบคุณที่พวกเขายอมรับและเข้าใจเธอ ในช่วงเวลานั้นซาร่ากำลังประสบปัญหาในการขอวีซ่าให้กับพ่อแม่ของเธอที่อาศัยอยู่ที่ประเทศไทย เพื่อมาเยี่ยมเธอที่อเมริกาเธอรู้สึกกังวล และไม่รู้จะทำอย่างไร เดวิดจึงเข้ามาช่วยเหลือเธออย่างเต็มที่เขาช่วยเธอรวบรวมเอกสารติดต่อกับสถานทูตและให้คำปรึกษาในทุกขั้นตอนขอบคุณมากนะคะเดวิดฉันไม่รู้จะทำอย่างไรถ้าไม่มีคุณซาร่าพูดอย่างซาบซึ้งไม่ต้องห่วงหรอกครับผมยินดีช่วยเสมอเดวิดตอบพร้อมรอยยิ้ม ในที่สุดความพยายามของพวกเขาก็ประสบผลสำเร็จพ่อแม่ของซาร่าได้รับวีซ่าและสามารถเดินทางมาเยี่ยมเธอที่อเมริกาได้ ซาร่าดีใจมากที่ได้พบกับครอบครัวอีกครั้งพวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเดวิดเข้ากับครอบครัวของซาร่าได้เป็นอย่างดีเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอย่างรวดเร็วขอบคุณที่ดูแลลูกสาวของฉันนะเดวิดพ่อของซาร่าพูดกับเดวิดผมรักซาร่าครับผมจะดูแลเธอให้ดีที่สุดเดวิดตอบอย่างจริงใจ เรารู้ว่าไมเคิลคงดีใจที่เห็นซาร่ามีความสุขแม่ของซาร่าพูดเสริม ครับผมเชื่ออย่างนั้นเดวิดพูดหลังจากที่พ่อแม่ของซาร่าเดินทางกลับประเทศไทยซาร่าและเดวิดก็ตัดสินใจแต่งงานกันงานแต่งงานของพวกเขาเป็นงานเล็กๆที่อบอุ่นมีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทเท่านั้นเอมิลี่เป็นเพื่อนเจ้าสาวให้กับซาร่ายินดีด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเอมิลี่พูดพร้อมกับโอบกอดทั้งคู่ขอบคุณนะจ๊ะเอมิลี่ซาร่าและเดวิดพูดพร้อมกัน เจมส์และแมรี่อวยพรให้กับคู่บ่าวสาวเรามีความสุขมากที่ได้เห็นลูกทั้งสองคนมีความสุขเจมส์พูดขอให้ลูกทั้งสองคนรักกันและดูแลกันตลอดไปนะแมรี่พูดเสริมขอบคุณครับค่ะเดวิดและซาร่าพูด ซาร่าและเดวิดใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขพวกเขายังคงระลึกถึงไมเคิลอยู่เสมอแต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตไปด้วยกันซาร่ารู้ว่าไมเคิลคงอยากเห็นเธอมีความสุข และเธอก็พบความสุขนั้นแล้วกับเดวิดฉันรักคุณเดวิด ซาร่าพูดกับเดวิดในคืนหนึ่งขณะที่พวกเขานั่งดูดาวด้วยกันบนระเบียงบ้านผมก็รักคุณซาร่าเดวิดพูดพร้อมกับจูบเธอเบาๆขอบคุณที่อยู่เคียงข้างฉันมาตลอดนะซาร่าพูดผมจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปเดวิดสัญญา ซาร่ารู้ว่าเธอโชคดีมากที่มีเดวิดอยู่ในชีวิตเขาไม่เพียงแต่เป็นสามีที่ยอดเยี่ยมแต่ยังเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเธออีกด้วย พวกเขาสนับสนุนซึ่งกันและกันเติมเต็มซึ่งกันและกันและสร้างความทรงจำที่สวยงามร่วมกันซาร่ารู้ว่าอนาคตของเธอจะเต็มไปด้วยความสุขและความรักตราบใดที่เธอมีเดวิดอยู่เคียงข้างฉันมีความสุขมากจริงๆซาร่าคิดในใจขณะที่เธอมองไปยังดวงดาวที่ส่องประกายบนท้องฟ้ายามค่ำคืน เธอรู้ว่าไมเคิลคงกำลังมองดูเธออยู่จากที่ไหนสักแห่งและเขาก็คงมีความสุขที่เห็นเธอมีความสุขเช่นกัน หลายปีผ่านไปความรักของซาร่าและเดวิดยังคงเบ่งบานพวกเขาเดินทางท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆด้วยกันใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนๆและสนุกกับชีวิตในแต่ละวันพวกเขายังคงระลึกถึงไมเคิลอยู่เสมอโดยเฉพาะในวันครบรอบการจากไปของเขาแต่ความทรงจำเกี่ยวกับไมเคิลไม่ได้ทำให้พวกเขารู้สึกเศร้าอีกต่อไปแต่กลับทำให้พวกเขารู้สึกอบอุ่นและขอบคุณสำหรับช่วงเวลาดีๆที่พวกเขาเคยมีร่วมกัน คุณคิดว่าไมเคิลจะคิดอย่างไรกับเราคะซาร่าถามเดวิดในวันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังงอเยี่ยมหลุมศพของไมเคิล ผมคิดว่าเขาคงดีใจที่เห็นคุณมีความสุขนะซาร่า เดวิดตอบ เขาเป็นห่วงคุณมาก และเขาก็คงอยากให้คุณได้พบกับความสุขอีกครั้ง ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ ซาร่าพูด ฉันรู้สึกขอบคุณเขาที่ทำให้เราได้มาพบกัน ผมก็เหมือนกันครับ เดวิดพูด ซาร่าและเดวิดใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่มีความหมายพวกเขาสร้างบ้านที่อบอุ่น เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และความรักพวกเขามีลูกด้วยกันสองคนตั้งชื่อว่าไมเคิลและแอนนา เพื่อเป็นเกียรติแก่ไมเคิลและแม่ของซาร่าเอมิลี่กลายเป็นพี่สาวที่น่ารัก และคอยดูแลน้องๆเป็นอย่างดีเจมส์และแมรี่กลายเป็นคุณปู่คุณย่าที่ใจดีและรักหลานๆมาก ครอบครัวของเราสมบูรณ์แล้ว ซาร่าพูดกับเดวิดในคืนหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังนั่งดูลูกๆเล่นกันอยู่ในห้องนั่งเล่น ครับมันสมบูรณ์แบบจริงๆ เดวิดตอบพร้อมกับโอบกอดซาร่า ซาร่าไม่เคยลืมไมเคิลความรักที่เธอมีต่อเขายังคงอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ แต่เธอก็ได้เรียนรู้ที่จะรักเดวิด ในแบบที่แตกต่างออกไปความรักของเธอที่มีต่อเดวิดไม่ได้มาแทนที่ความรักที่เธอมีต่อไมเคิล แต่มันกลับเติมเต็มช่องว่างในหัวใจของเธอ และทำให้เธอรู้สึกสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ฉันคิดถึงไมเคิลนะแต่ฉันก็ดีใจที่ฉันมีคุณ ซาร่าพูดกับเดวิด ผมก็เหมือนกันครับ ผมดีใจที่เราได้มาอยู่ด้วยกัน เดวิดตอบ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะรักใครได้อีกนอกจากไมเคิลแต่คุณทำให้ฉันเชื่อว่าความรักสามารถเกิดขึ้นได้อีกครั้ง ซาร่าพูด ความรักมีหลายรูปแบบนะซาร่า และทุกรูปแบบก็สวยงามในแบบของมัน เดวิดพูด ขอบคุณที่สอนให้ฉันรู้จักรักอีกครั้งนะเดวิด ซาร่าพูด ขอบคุณที่รักผมนะซาร่า เดวิดพูด ซาร่าและเดวิดใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขจนถึงบั้นปลายชีวิต พวกเขาแก่ตัวไปด้วยกันเฝ้าดูลูกๆเติบโตและมีครอบครัวเป็นของตัวเอง พวกเขายังคงรักและดูแลกันเหมือนเช่นวันแรกที่พวกเขาสารภาพรักต่อกัน ฉันไม่เสียใจเลยที่ได้แต่งงานกับคุณ ซาร่าพูดกับเดวิดในวันครบรอบแต่งงานปีที่สามสิบของพวกเขา ผมก็เหมือนกันครับ ผมโชคดีมากที่ได้คุณมาเป็นภรรยา เดวิดตอบ ฉันรักคุณเดวิด ซาร่าพูด ผมก็รักคุณซาร่า เดวิดพูด ในวาระสุดท้ายของชีวิตซาร่านอนอยู่บนเตียงโดยมีเดวิดกุมมือเธออยู่ข้างๆ ฉันมีความสุขมากที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับคุณ ซาร่าพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ผมก็เหมือนกันครับซาร่าผมรักคุณมาก เดวิดพูดทั้งน้ำตา ฉันรักคุณเดวิดและฉันก็รักไมเคิลด้วย ซาร่าพูดเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เธอจะหลับตาลงอย่างสงบ เดวิดโศกเศร้ากับการจากไปของซาร่าแต่เขาก็รู้สึกขอบคุณสำหรับช่วงเวลาดีๆที่พวกเขาได้ใช้ร่วมกันเขารู้ว่าซาร่าได้ไปอยู่ในที่ที่ดีแล้ว และเธอก็คงได้พบกับไมเคิลอีกครั้งเขายิ้มทั้งน้ำตาเมื่อนึกถึงความทรงจำอันงดงามที่เขามีร่วมกับผู้หญิงที่เขารักทั้งสองคน ลาก่อนซาร่าผมจะรักคุณตลอดไป เดวิดกระซิบ ฉันก็จะรักคุณตลอดไปเดวิดและไมเคิลด้วย เสียงของซาร่าดังก้องอยู่ในหัวของเขา เดวิดใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับครอบครัวและเพื่อนๆเขายังคงระลึกถึงซาร่าและไมเคิลอยู่เสมอแต่เขาก็ไม่ได้จมอยู่กับความเศร้าโศกเขารู้ว่าทั้งซาร่าและไมเคิลคงอยากเห็นเขามีความสุขและเขาก็พยายามใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเพื่อพวกเขา ผมจะไม่มีวันลืมพวกคุณทั้งสองคน เดวิดพูดกับรูปถ่ายของซาร่าและไมเคิลที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียง ผมจะรักพวกคุณตลอดไป เดวิดรู้ว่าความรักที่เขามีต่อซาร่าและไมเคิลจะไม่มีวันจางหายไปความรักนั้นนอจะยังคงอยู่ในหัวใจของเขาตลอดไปและมันจะเป็นพลังที่คอยขับเคลื่อนให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างมีความหมาย ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะซาร่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะไมเคิล เดวิดพูด ผมจะไม่มีวันลืมพวกคุณ ผมหวังว่าคุณจะมีความสุขนะซาร่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เดวิดคิดในใจขณะที่เขามองขึ้นไปยังท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาว ผมรู้ว่าคุณคงได้พบกับไมเคิลแล้ว และผมก็ดีใจที่พวกคุณทั้งสองคนได้อยู่ด้วยกัน เดวิดยิ้มทั้งน้ำตาเมื่อนึกถึงช่วงเวลาดีๆที่เขาเคยมีร่วมกับซาร่าและไมเคิลเขาคิดถึงเสียงหัวเราะรอยยิ้ม และความรักที่พวกเขาเคยมีให้กัน ผมจะจดจำพวกคุณตลอดไป เดวิดพูดกับตัวเอง ผมจะรักพวกคุณตลอดไป เดวิดใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในช่วงบั้นปลายชีวิตเขามีครอบครัวที่อบอุ่น และเพื่อนๆที่รักเขามากมายเขามักจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับซาร่าและไมเคิลให้ลูกๆและหลานๆฟังอยู่เสมอ ซาร่าเป็นผู้หญิงที่วิเศษมาก เดวิดพูดกับหลานๆของเขา เธอเป็นคนใจดีอ่อนโยนและรักครอบครัวมาก ส่วนไมเคิลก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่ผมเคยมี เดวิดพูดต่อ เขาเป็นคนตลกฉลาดและกล้าหาญ พวกเขาทั้งสองคนเป็นแรงบันดาลใจให้กับผมและผมก็ภูมิใจที่ได้รู้จักพวกเขา เดวิดเสียชีวิตอย่างสงบในบ้านของเขาเมื่ออายุได้ แปดสิบ ปีลูกๆและหลานๆของเขาต่างโศกเศร้ากับการจากไปของเขาแต่พวกเขาก็รู้ว่าเขาได้ไปอยู่ในที่ที่ดีแล้ว คุณปู่ได้ไปอยู่กับคุณย่าซาร่าและคุณลุงไมเคิลแล้ว ลูกชายของเดวิดพูดกับลูกๆของเขา พวกเขาคงมีความสุขมากที่ได้อยู่ด้วยกันอีกครั้ง เดวิด ซาร่าและไมเคิลจะถูกจดจำตลอดไปในฐานะเพื่อนรักครอบครัวที่อบอุ่นและคู่รักที่ซื่อสัตย์เรื่องราวของพวกเขาเป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักมีหลายรูปแบบและทุกรูปแบบก็สวยงามในแบบของมันความรักสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้และความรักที่แท้จริงจะไม่มีวันจางหายไป เราจะรักคุณปู่คุณย่าและคุณลุงตลอดไป หลานๆของเดวิดพูดพวกท่านจะอยู่ในใจของพวกเราเสมอเรื่องราวของซาร่าเดวิดและไมเคิลเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักมิตรภาพการสูญเสียและการให้อภัยมันเป็นเรื่องราวที่สอนให้เรารู้จักคุณค่าของความรักและมิตรภาพและสอนให้เราเรียนรู้ที่จะก้าวต่อไปแม้ในยามที่ต้องเผชิญกับความยากลำบาก ความรักเดวิดเคยพูดไว้เป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดในโลกและมันจะคงอยู่ตลอดไป หลายปีหลังจากที่เดวิดจากไปลูกหลานของเขายังคงเล่าขานเรื่องราวความรักอันแสนพิเศษระหว่างเขากับซาร่าโดยมีไมเคิลเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำอันงดงามนั้นเสมอเรื่องราวนี้กลายเป็นตำนานเล็กๆในครอบครัวถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังแห่งรักแท้มิตรภาพอันแน่นแฟ้นและการให้อภัยอันยิ่งใหญ่ คุณย่าซาร่าเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากเลยนะคะหลานสาวคนหนึ่งของเดวิดพูดขึ้นขณะที่เธอกำลังดูอัลบั้มรูปเก่าๆกับแม่ของเธอใช่แล้วลูกแม่ของเธอตอบท่านผ่านเรื่องราวมากมายในชีวิตแต่ท่านก็ยังคงมองโลกในแง่ดีและมีรอยยิ้มอยู่เสมอคุณปู่เดวิดรักคุณย่ามากเลยใช่ไหมคะหลานสาวถามใช่แล้วลูกท่านรักคุณย่ามากและคุณย่าก็รักท่านมากเช่นกัน ความรักของท่านทั้งสองเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่รู้จัก แม่ของเธอตอบ แล้วคุณลุงไมเคิลล่ะคะ หลานสาวถามต่อ คุณลุงไมเคิลเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของคุณย่าและคุณปู่ท่านเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณปู่และเป็นคนที่คุณย่ารักมาก่อนคุณปู่ แม่ของเธออธิบาย มันซับซ้อนจังเลยนะคะ หลานสาวพูด ใช่แล้วลูกชีวิตคนเรามันก็ซับซ้อนแบบนี้แหละ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้จักรักให้อภัยและก้าวต่อไป แม่ของเธอพูด หนูอยากมีความรักที่สวยงามแบบคุณย่ากับคุณปู่บ้างจังค่ะ หลานสาวพูดด้วยรอยยิ้ม แม่เชื่อว่าหนูจะต้องเจอความรักที่สวยงามแน่นอนจ้า แม่ของเธอพูดพร้อมกับโอบกอดลูกสาว เรื่องราวของซาร่าเดวิดและไมเคิลไม่ใช่แค่เรื่องราวความรักของคนสามคนเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักในครอบครัวมิตรภาพระหว่างเพื่อนและการยอมรับในความเปลี่ยนแปลงของชีวิต มันเป็นเรื่องราวที่สอนให้เราเรียนรู้ที่จะรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ให้อภัยอย่างจริงใจ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ความรักไม่ได้จำกัดอยู่แค่รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ลูกชายคนหนึ่งของเดวิดพูดในงานรวมญาติ มันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกที่ทุกเวลา และมันสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้ ลูกสาวคนหนึ่งของเดวิดพูดเสริม ขอให้พวกเราทุกคนโชคดีและมีความสุขกับความรัก เหมือนกับที่คุณปู่คุณย่าและคุณลุงไมเคิลของเรา หลานชายคนหนึ่งของเดวิดพูดปิดท้าย เรื่องราวนี้ยังคงถูกเล่าขานต่อไปกลายเป็นบทเรียนอันล้ำค่าให้กับคนรุ่นหลังและเป็นเครื่องยืนยันว่าความรักที่แท้จริงนั้นทรงพลังยั่งยืน และสามารถเอาชนะได้ทุกสิ่ง ณ สุสานเล็กๆในเมืองนิวยอร์กหลุมศพของซาร่าและเดวิดตั้งอยู่เคียงข้างกันบนป้ายหลุมศพของพวกเขาสลักชื่อ และวันเดือนปีเกิดเสียชีวิตไว้ ใต้ชื่อของซาร่ามีข้อความสั้นๆเขียนไว้ว่า ภรรยาอันเป็นที่รักของไมเคิลและเดวิด ส่วนใต้ชื่อของเดวิดมีข้อความว่า เพื่อนรักของไมเคิลและสามีอันเป็นที่รักของซาร่า ทุกๆปีในวันครบรอบการจากไปของซาร่าและเดวิดลูกหลานของพวกเขาจะมาเยี่ยมหลุมศพของทั้งคู่พวกเขาจะนำดอกไม้มาวางตกแต่งหลุมศพ และเล่าเรื่องราวความรักของทั้งสองคนให้กันฟัง คุณย่ากับคุณปู่โชคดีมากเลยนะคะที่ได้พบกัน หลานสาวคนหนึ่งพูดขึ้น ใช่ค่ะ หลานชายอีกคนตอบ พวกท่านเป็นคู่แท้ของกันและกันจริงๆ ถึงแม้ว่าคุณลุงไมเคิลจะจากไปก่อน แต่ท่านก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งในความรักของคุณย่ากับคุณปู่เสมอนะคะ หลานสาวอีกคนพูดเสริม ความรักของพวกท่านช่างยิ่งใหญ่จริงๆ หลานชายคนหนึ่งพูดเด็กๆรุ่นหลังที่ไม่เคยมีโอกาสได้พบกับซาร่าเดวิดหรือไมเคิล ต่างก็ซึมซับเรื่องราวความรักของพวกท่านผ่านคำบอกเล่าของพ่อแม่ และปู่ย่าตายายพวกเขารู้สึกผูกพันกับบุคคลทั้งสามและถือเป็นแบบอย่างในชีวิต หนูอยากมีชีวิตคู่ที่อบอุ่น และมีความสุขเหมือนคุณคุณทูสาหาระและคุณทวดเดวิดค่ะ เหลนสาวคนหนึ่งพูดกับแม่ของเธอ แม่ก็หวังว่าอย่างนั้นจ้ะลูก แม่ของเธอตอบ ขอให้ลูกได้พบกับความรักที่แท้จริง และยั่งยืนนะจ๊ะ เรื่องราวความรักของซาร่าเดวิดและไมเคิลไม่ได้เป็นเพียงแค่อดีตที่ผ่านไปแล้ว แต่มันยังคงส่องประกายและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายมันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรักนั้นมีพลังอันยิ่งใหญ่ สามารถเยียวยาบาดแผลนำพาความสุขและสร้างปาฏิหาริย์ได้ ความรัก เหลนชายคนหนึ่งของเดวิดพูดขึ้นขณะที่เขากำลังอ่านจดหมายเก่าๆของซาร่าและเดวิด เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดในโลก และมันจะคงอยู่ตลอดไป เหลนสาวอีกคนพูดเสริม เรื่องราวความรักของซาร่า เดวิด และไมเคิลถูกถ่ายทอดผ่านบทเพลง บทกวี และภาพวาดมากมายศิลปินหลายคนได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวนี้และสร้างสรรค์ผลงานที่สะท้อนถึงความงดงาม ความซาบซึ้ง และความลึกซึ้งของความรักในรูปแบบต่างๆ บทเพลงนี้ขอมอบให้กับความรักอันแสนพิเศษของซาร่า เดวิด และไมเคิล นักดนตรีคนหนึ่งพูดก่อนที่จะเริ่มบรรเลงเพลงรักอันไพเราะบนเวที บทกวีบทนี้เขียนขึ้น เพื่อยกย่องความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และความทรงจำอันงดงาม กวีนอหนึ่งอ่านบทกวีของเขาด้วยน้ำเสียงที่ ภาพวาดนี้สื่อถึงความรัก มิตรภาพ และการให้อภัย ซึ่งเป็นแก่นแท้ของเรื่องราวนี้ จิตรกรคนหนึ่งอธิบายถึงภาพวาดของเขาที่แสดงถึงซาร่า เดวิด และไมเคิลกำลังยิ้มให้กันอย่างมีความสุข เรื่องราวนี้ยังถูกนำไปดัดแปลงเป็นบทละครเวทีและภาพยนตร์ซึ่งได้รับความนิยม และสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมทั่วโลก ละครเรื่องนี้ทำให้ฉันน้ำตาไหลเลยค่ะ ผู้ชมคนหนึ่งพูดหลังจากที่ได้ชมละครเวทีเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องราวที่สะเทือนอารมณ์และกินใจมาก ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างแรงบันดาลใจให้ฉันเชื่อมั่นในพลังของความรัก ผู้ชมอีกคนพูดหลังจากที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ มันทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่น และมีความหวัง เรื่องราวของซาร่า เดวิด และไมเคิลกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่แท้จริง มิตรภาพที่ยั่งยืน และการให้อภัยอันยิ่งใหญ่ มันเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายทั่วโลก และจะยังคงถูกเล่าขานต่อไปอีกหลายชั่วอายุนอ ความรักนั้นยิ่งใหญ่ และทรงพลัง นักเขียนคนหนึ่งเขียนไว้ในหนังสือของเขา มันสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ และมันจะคงอยู่ตลอดไปหลายทศวรรษผ่านไปเรื่องราวของซาร่าเดวิด และไมเคิลกลายเป็นตำนานที่ผู้คนทั่วโลกรู้จักและชื่นชมมันถูกแปลเป็นภาษาต่างๆมากมาย และยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทุกเพศทุกวัย ฉันอ่านเรื่องราวนี้ครั้งแรกตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก หญิงชราคนหนึ่งเล่าให้หลานๆของเธอฟัง มันเป็นเรื่องราวที่ฉันไม่มีวันลืม มันสอนให้ฉันรู้จักรักให้อภัย และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ฉันหวังว่าหลานๆจะได้เรียนรู้สิ่งดีๆจากเรื่องราวนี้เช่นกันนะ เรื่องราวนี้ไม่เพียงแต่เป็นที่รู้จักในรูปแบบของหนังสือบทเพลง หรือภาพยนตร์เท่านั้น แต่มันยังกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมสมัยนิยมผู้คนมักจะอ้างถึงเรื่องราวนี้เมื่อพูดถึงความรักมิตรภาพและการสูญเสีย ความรักของพวกเขาช่างยิ่งใหญ่และสวยงามจริงๆ ชายหนุ่มคนหนึ่งพูดกับแฟนสาวของเขาขณะที่พวกเขากำลังเดินเล่นในสวนสาธารณะ มันทำให้ฉันเชื่อว่ารักแท้มีอยู่จริง ฉันหวังว่าเราจะมีความรักที่ยั่งยืนแบบนั้นบ้าง แฟนสาวของเขาพูด ฉันก็หวังว่าอย่างนั้น ชายหนุ่มตอบ เรื่องราวของซาร่าเดวิดและไมเคิลยังคงเป็นเครื่องเตือนใจให้กับผู้คนทั่วโลกว่าความรักนั้นมีหลายรูปแบบ และทุกรูปแบบก็สวยงามในแบบของมัน ความรักสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาและมันสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ ความรักเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดในโลก หญิงสาวคนหนึ่งเขียนไว้ในไดอารี่ของเธอ มันทำให้ชีวิตของเรามีความหมาย และมันจะคงอยู่ตลอดไป เรื่องราวนี้จะยังคงถูกเล่าขานต่อไปอีกหลายชั่วอายุคน เป็นดั่งบทเพลงแห่งความรัก มิตรภาพ และการให้อภัยที่จะดังก้องอยู่ในหัวใจของผู้คนทั่วโลกตลอดไป และเป็นเครื่องยืนยันว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความรักที่แท้จริงจะยังคงงดงามและทรงพลังอยู่เสมอ ณ เมืองเล็กๆ ริมชายฝั่งทะเลสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแห่งใหม่ ถูกสร้างขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่ความรักอันแสนพิเศษของซาร่าเดวิด และไมเคิลสถานที่แห่งนี้ถูกออกแบบ ให้เป็นสวนสาธารณะที่ร่มรื่นสวยงามและเงียบสงบเหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ และรำลึกถึงความรักในทุกรูปแบบ สถานที่แห่งนี้สวยงามมากเลยค่ะ หญิงสาวคนหนึ่งพูดกับคนรักของเธอขณะที่พวกเขากำลังเดินเล่นอยู่ในสวน มันทำให้ฉันรู้สึกสงบและผ่อนคลาย ใช่มันเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการรำลึกถึงความรัก ชายหนุ่มตอบ ฉันชอบที่พวกเขาสร้างสถานที่นี้เพื่อเป็นเกียรติแก่ซาร่าเดวิดและไมเคิล หญิงสาวพูด เรื่องราวของพวกเขาสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายทั่วโลก รวมถึงฉันด้วย ชายหนุ่มพูดเสริม ภายในสวนมีรูปปั้นของซาร่าเดวิดและไมเคิลกำลังยืนยิ้มให้กันใต้รูปปั้นมีแผ่นจารึกที่เขียนเรื่องราวความรักของพวกเขาสั้นๆไว้ผู้คนที่มาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้มักจะหยุดอ่านแผ่นจารึก และรำลึกถึงความรักอันแสนพิเศษของทั้งสามคนอฉันหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะมีความรักที่สวยงามแบบนี้บ้าง เด็กสาวคนหนึ่งพูดกับเพื่อนของเธอขณะที่พวกเธอกำลังอ่านแผ่นจารึก ฉันก็หวังว่าอย่างนั้น เพื่อนของเธอตอบ มันคงจะวิเศษมากถ้าเราได้เจอคนที่เรารัก และใช้ชีวิตอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต เด็กสาวพูดอ ใช่มันคงจะวิเศษมาก เพื่อนของเธอตอบ สถานที่แห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเท่านั้นแต่ยังเป็นสถานที่ที่ผู้คนสามารถมาเรียนรู้เกี่ยวกับความรักมิตรภาพและการให้อภัยอีกด้วยมันเป็นสถานที่ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายทั่วโลก และเป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักนั้นมีพลังอันยิ่งใหญ่และสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดในโลกชายชราคนหนึ่งพูดกับหลานๆของเขาขณะที่พวกเขากำลังเดินเล่นอยู่ในสวนจงรักษาความรักเอาไว้ให้ดีและอย่าปล่อยให้มันหลุดมือไป เรื่องราวของซาร่าเดวิดและไมเคิลจะยังคงถูกเล่าขานต่อไปอีกหลายชั่วอายุคนเป็นดั่งบทเพลงแห่งความรักมิตรภาพและการให้อ สระอิทันทคาต ที่จะดังก้องอยู่ในหัวใจของผู้คนทั่วโลกตลอดไปและสถานที่แห่งนี้ จะเป็นเครื่องเตือนใจให้กับทุกคนที่มาเยือนว่าความรักที่แท้จริงนั้นยิ่งใหญ่งดงามและยั่งยืนตอนพิเศษจดหมายจากซาร่าฉากห้องทำงานเล็กๆในบ้านของเดวิดหลายปีหลังจากที่ซาร่าเสียชีวิตเดวิด ในวัยชรากำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานหรือค้นลิ้นชักต่างๆอย่างช้าๆเขากำลังมองหาอะไรบางอย่างแต่ก็จำไม่ได้ว่ามันคืออะไร เดวิดพึมพำกับตัวเองฉันเก็บมันไว้ที่ไหนนะฉันจำได้ว่าซาร่าเคยให้มันกับฉัน ทันใดนั้นเดวิดก็หยิบซองจดหมายสีเหลืองเก่าๆขึ้นมาจากก้นลิ้นชักบนหน้าซองเขียนว่าถึงเดวิดสามีสุดที่รักของฉันด้วยลายมือที่คุ้นเคยเดวิดจำได้ทันทีว่ามันคือลายมือของซาร่าหัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นเมื่อเขารีบเปิดซองจดหมายและหยิบจดหมายที่พับไว้อย่างเรียบร้อยออกมาอ่าน จดหมายถึงเดวิดสามีสุดที่รักหากคุณกำลังอ่านจดหมายฉบับนี้อยู่ฉันคงจะจากโลกนี้ไปแล้วฉันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะได้อ่านมัน แต่ฉันหวังว่าคุณจะพบมันในเวลาที่คุณต้องการมันมากที่สุด ฉันรู้ว่าฉันไม่ได้บอกคุณบ่อยๆว่าฉันรักคุณมากแค่ไหนแต่ฉันอยากให้คุณรู้ว่าการได้ใช้ชีวิตร่วมกับคุณคือช่วงเวลาที่ฉันมีความสุขที่สุดในชีวิตคุณคือสามีที่ดีที่สุดที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะสามารถขอได้ คุณคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเป็นคู่หูของฉันและเป็นที่รักของฉัน ฉันจำได้ดีถึงวันที่เราพบกันครั้งแรกที่งานเลี้ยงของไมเคิลตอนนั้นฉันยัดสังคงโศกเศร้ากับการจากไปของเขาแต่รอยยิ้มที่อบอุ่นและคำพูดที่อ่อนโยนของคุณทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นอย่างประหลาดคุณทำให้ฉันหัวเราะได้อีกครั้งคุณทำให้ฉันรู้สึกมีความหวังอีกครั้งและคุณทำให้ฉันเชื่อว่าฉันสามารถรักใครอีกครั้งได้ ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคุณการแต่งงานกับฉันหลังจากที่ไมเคิลจากไปฉันรู้ว่าคุณต้องเผชิญกับคำถาม และความสงสัยมากมายแต่คุณก็ไม่เคยหวั่นไหวคุณยังคงงอยืนหยัดอยู่เคียงข้างฉันและฉันก็รู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งนั้น ฉันรักช่วงเวลาที่เราได้ใช้ร่วมกันฉันรักการเดินทางท่องเที่ยวไปกับคุณฉันรักการได้ใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนๆของเราฉันรักการได้นั่งดูหนังด้วยกันบนโซฟาในคืนวันศุกร์ ฉันรักการได้ตื่นขึ้นมาข้างๆคุณในทุกๆเช้า และฉันรักการได้หลับไปในอ้อมแขนของคุณในทุกๆคืนฉันอยากจะขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำให้ฉันขอบคุณที่รักฉันขอบคุณที่ดูแลฉันขอบคุณที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอขอบคุณที่เป็นสามีที่ดีที่สุดในโลกและขอบคุณที่เป็นพ่อที่ดีให้กับลูกๆของเรารวมถึงเอมิลี่ที่ฉันรักเหมือนลูกแท้ๆฉันรู้ว่าคุณคงจะเสียใจกับการจากไปของฉันแต่ฉันไม่อยากให้คุณจมอยู่กับความเศร้าฉันอยากให้คุณจดจำช่วงเวลาดีๆที่เราเคยมีร่วมกันฉันอยากให้คุณยิ้มเมื่อคุณนึกถึงหอฉันและฉันอยากให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ฉันรักคุณเดวิดฉันรักคุณมากกว่าที่คำพูดใดๆจะสามารถบรรยายได้ฉันจะรักคุณตลอดไปและฉันจะรอคุณอยู่ที่อีกฟากหนึ่งของท้องฟ้า ด้วยรักซาร่าเดวิดน้ำตาไหลอาบแก้มขณะที่เขาอ่านจดหมายจบเขาพับจดหมายเก็บไว้อย่างระมัดระวังและเก็บมันไว้ ในกระเป๋าเสื้อใกล้กับหัวใจของเขาเดวิด ผมก็จะรักคุณตลอดไปซาร่าและจะไม่มีวันลืมคุณ เดวิดลุกขึ้นยืนและเดินไปที่หน้าต่างเขามองออกไปข้างนอกและยิ้มทั้งน้ำตาเขารู้สึกอบอุ่นและรู้สึกถึงความรักของซาร่าที่ยังคงอยู่รอบตัวเขา เดวิด ผมจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเพื่อคุณนะซาร่า ผมสัญญา เดวิดหลับตาลง และนึกถึงใบหน้าของซาร่าเขารู้สึกขอบคุณสำหรับช่วงเวลาดีๆที่พวกเขาเคยมีร่วมกันและเขาก็รู้ว่าความรักของพวกเขาจะยังคงอยู่ตลอดไปบทส่งท้าย หลายปีผ่านไปเดวิดยังคงเก็บจดหมายของซาร่าไว้ใกล้ตัวเขาอ่านมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยเฉพาะในยามที่เขารู้สึกโดดเดี่ยวหรือคิดถึงเธอ จดหมายฉบับนั้นเป็นเครื่องเตือนใจถึงความรักที่พวกเขามีให้กันและเป็นแรงบันดาลใจให้เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เดวิดไม่เคยแต่งงานใหม่ หลังจากที่ซาร่าเสียชีวิตเขาอุทิศชีวิตให้กับครอบครัวและเพื่อนๆเขายังคงระลึกถึงไมเคิลอยู่เสมอ และเขาก็มักจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับซาร่าและไมเคิลให้ลูกๆและหลานๆฟังอยู่เสมอ เรื่องราวความรักของซาร่าเดวิดและไมเคิลกลายเป็นตำนานที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายมันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรักนั้นมีหลายรูปแบบ และทุกรูปแบบก็สวยงามในแบบของมันความรักสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาและมันสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างงอๆได้ จงรัก และทนุถนอมคนที่คุณรัก เดวิดมักจะพูดกับลูกๆและหลานๆของเขา เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะต้องจากลากัน และเดวิดก็ใช้ชีวิตตามคำพูดของเขาเองเขารัก และทนุถนอมครอบครัวและเพื่อนๆของเขาและเขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และมีความหมายจนกระทั่งวาระสุดท้ายของเขา เดวิดเสียชีวิตอย่างสงบในบ้านของเขาเมื่ออายุได้ เก้าสิบ ปีล้อมรอบไปด้วยครอบครัวและคนที่เขารัก ลาก่อนคุณปู่ หลานๆของเขาพูดทั้งน้ำตา เรารักคุณปู่มากนะคะ คุณปู่ได้ไปอยู่กับคุณย่าซาร่าและคุณลุงไมเคิลแล้ว ลูกชายของเดวิดพูด พวกท่านคงมีความสุขมากที่ได้อยู่ด้วยกันอีกครั้ง เดวิดซาร่าและไมเคิลจะถูกจดจำตลอดไปในฐานะเพื่อนรักครอบครัวที่อบอุ่น และคู่รักที่ซื่อสัตย์เรื่องราวของพวกเขาเป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักนั้นยิ่งใหญ่ และทรงพลัง และมันจะคงอยู่ตลอดไป ฉากจบ ภาพของท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาวส่องประกายระยิบระยับ